การแชร์ลิงก์จาก YouTube ไป Facebook สิ่งที่อยากได้คืออยากได้แบบนี้ครับ แต่สิ่งที่ได้คือได้แบบนี้ครับ วิธีการแก้ไขยังไงไปดูกันครับ ก่อนอื่นผมจะทำให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ ผมจะลองเข้าไปที่ YouTube นะครับ จะเป็นช่องของผมเองนะครับ ช่องของผมมีชื่อว่า Money Man นะครับ ผมทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเพลง เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะฮะ รวมทั้งความรู้เกี่ยวกับ ไอ ที การเงินนะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิต อ่ะผมเห็นลิงก์ YouTube ตัวเองแล้วนะครับ อ่ะผมจะลองแชร์เลยนะครับ อ่ะกดกดคัดลอกนะครับ ผมจะลองกดคัดลอกดูนะฮะตรงตรงตรงช่องคัดลอกนะฮะ จากนั้นผมที่ไปที่ Facebook ตัวเองนะครับ แล้วก็ผมจะวางลงไปในช่องโพสต์นะฮะ ผมจะเขียนโพสต์ว่าข่าวสารนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์หน่อยนะผมพิมพ์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดโพสต์ดูนะครับผมโพสต์แล้วแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะปิด YouTube ไปก่อนนะครับ ผมจะไปเปิดในช่อง Facebook อ่ะผมไปที่ช่องเฟซส่วนตัวนะครับนะเห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นโพสต์เมื่อกี้ไหมครับ เล็กๆนิดเดียวนะฮะ ขึ้นมาอ่าถ้าเป็นผมเป็นผู้อ่านนะครับ ผมก็ไม่กล้าเปิดเข้าไปดูนะครับ ผมกลัวเป็นไวรัสนะฮะ ทีนี้เราจะมาแก้ไขยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมผมจะพาทุกท่านไปแก้ไขนะครับนะให้ทุกท่านปิด Facebook ออกไปนะฮะ แล้วก็มาที่ Play Store นะครับนะลองหา Play Store นะ จากนั้นให้ทุกท่านไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Pixsee นะฮะ P I C S E E นะฮะ Pixsee ไปดาวน์โหลดใน Play Store นะฮะ อ่ะ เจอแล้วนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย หลังจากจากกดดาวน์โหลดแล้วรอสักครู่นะครับ ให้ระบบโหลด loading ก่อนนะครับ ระหว่างรอดาวน์โหลดนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Money Man เราด้วยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆ และเนื้อหาดีๆ มานำเสนอให้ท่านทุกวันครับ โอเค หลังจากกดดาวน์โหลดแล้วนะฮะ กดเปิดได้เลยครับ พอจากหลังจากโหลดเสร็จสิ้นกดเปิดได้เลย ทีนี้ทุกท่านจะเห็นช่องเอาไว้ใส่ ยู อาร์ แอล นะฮะ ที่เป็นสีเหลืองๆอยู่ตรงกลางนะฮะ เมื่อกี้เรา Copy ลิงก์จาก YouTube มาแล้วนะฮะ เราจะเอาลิงก์จาก YouTube เนี่ยวางลงไปในช่อง ยู อาร์ แอล นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมไป Copy มาใหม่แล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้เห็นภาพนะฮะโอเค ไปผมจะ Copy จากลิงก์เดิมนะฮะ กดที่แชร์ แล้วก็กดคัดลอกได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะใส่ลิงก์ลงไปใน ช่อง ยู อาร์ แอล ของ Pixie นะครับ รอให้ Pixie ทำลิงก์ให้ใหม่ก่อนนะครับ เขาจะเป็นการคำนวณนะฮะ อันนี้ไม่มีผลกระทบใดๆต่อลิงก์ของเรานะฮะ แสดงผลได้เหมือนเดิม ทีนี้พอ ทำลิงก์ใหม่ด้วยแอป Pixie แล้วนะครับ จะมาใส่ใน Facebook โพสต์เหมือนเดิมนะ ผมกดลงไปแล้ว เห็นไหมครับทุกท่าน โพสต์จะเต็มจอเลยครับ โพสต์เต็มจอเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนโพสต์นิดนึงนะครับ อ่ะ ผมจะเขียนโพสต์ว่าข่าวสารเหมือนเดิมครับ โอเค ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ มากลับมาดูที่ Facebook ครับ ทุกท่านเห็นความแตกต่างไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับเข้าไปที่ Facebook ใหม่นะครับ อ่ะ ลองไปดูเลื่อนโพสต์เมื่อกี้ครับ น่ะ เห็นไหมครับ เต็มจอนะฮะ สวยงามนะครับ ใครๆเห็นเขาก็อยากจะคลิกเข้าไปดู ยู อาร์ แอล YouTube ของของของคลิปนั้นๆนะฮะ ไม่เหมือนที่เราทำตอนแรกฮะ เล็กๆ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่กล้าคลิกครับ โอเค
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน ถ้าท่านชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ทางช่อง Money Man by โค้ชอมรจะนำส่งคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านทุกวัน